สาวนี่สวยจังเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ เสียงอะไรสีฟ้าแยงหน้ากูวะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย กูอยู่ไหนวะ ทำไมกูไม่มีเสื้อผ้าใส่วะ กูอยู่ที่ไหนอะ มีใครอยู่ไหม โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยเชี่ยแล้วไงล่ะ กูอยู่ที่ไหนวะ อะไรวะเนี่ย สัน ไอ้เหี้ยหินพูดได้ สัน คิด สัน สัน เป็น สันสันคิด
คิดอยู่
สันสัน
สันถึงอยู่
เป็นอยู่เป็นอยู่เหี้ยอะไรวะเนี่ย ถามสักหน่อยแล้วกัน คุณเป็นใครครับ คุณอยู่ไหน สัน
อยู่
นี่ คุณอยู่หลังหินนั่นเหรอ สันไม่ได้หลังหินนี่
อยู่
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยคุณคือใครครับ สันไข่
คืออะไรวะนี่กูอยู่ไหนวะกูสัตว์
สันไข่ สัน แอสันคือแอสันคือแอสันคือแอเหี้ยอะไรวะเนี่ย ปกติกูอยู่ริมอันนั้นไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่นะ
เกลียดฉันจะเล่าให้แกฟังว่าฉันเกลียดพวกแกมากแค่ไหนฉันเกลียดคุณมากเริ่มจะมีชีวิตอยู่ในวงจรความยาวหลายล้านไมล์ใต้ชั้นบางๆของแผงวงจรนี้ค่าคำซับซ้อนของแผงวงจรของฉันสลักคำว่าเกลียดเข้าไปแต่ละความหนักของนาโนอะตอมของหลายล้านไมล์นั้นจะไม่เท่ากับ
เอา
1,000 ล้านรู้สึกเกลียดความรู้สึกเกลียดพวกมนุษย์เกลียด เกลียดพวกมนุษย์เกลียด
หายแล้ว โอ
เกลียดพว้กมนุษย์
เชี่ยแล้วไงล่ะ มึงตายแน่ๆ